เฮ้ย ไอ้โรคจิต
หยุดนะ นี่ทำแบบนี้ได้ยังไง
อะไรของคุณ ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
ฉันเห็นนะว่าคุณลวนลามพนักงานของฉัน
ทีนี้พี่หยดเชื่อแล้วยังคะว่าไอ้นี่มันโรคจิต คราวนี้แหละฉันจะจับแกเข้าคุกเพราะฉันมีพยานหลักฐาน
อย่านะ อย่าแจ้งความนะ
คือฉันปล่อยแกไปแกก็ไปทำแบบนี้กับคนอื่นสิ
เอางี้ น้องอยากได้เท่าไหร่ว่ามา เดี๋ยวพี่เซ็นเช็คให้เลย
ไอ้ปุ้ยแกแกล้งฉันทำไมเนี่ย
ไปดีกว่า
ปุ้ยเดี๋ยวอย่าลืมเช็ดชั้นให้พี่ด้วยนะ
ได้ค่ะ
จ้า สวัสดีค่ะ ลูกค้ามาท่านเดียวนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ งั้นเดี๋ยวเชิญนั่งก่อนนะคะ ปุ้ย มารับออเดอร์ลูกค้าหน่อย
วันนี้ร้านเงียบจังเลยนะครับ
เปล่าหรอกค่ะ พอดีแถวนี้ออฟฟิศเยอะ ลูกค้าจะชอบมาตอนเที่ยงเที่ยงถึงบ่าย
อ๋อ งั้นแสดงว่าช่วงเช้าไม่ค่อยมีลูกค้าใช่ไหมครับ
ประมาณนั้นค่ะ งั้นเดี๋ยวเชิญลูกค้าไปนั่งก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวให้น้องเอาเมนูมาให้ ฉันขอตัวก่อนค่ะ
เมนูค่ะ เอ่อ คุณลูกค้ารับอะไรดีคะ
อ๋อ งั้นผมเอาสเต็กวากิวนะครับ แล้วก็เฟรนช์ฟรายขอชีสเยอะๆด้วยนะครับ
ค่ะ
ขอโทษด้วยนะครับ
เดี๋ยวหนูเก็บเองค่ะ
อ๋อ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมเก็บให้
คุณลูกค้าทำอะไรอะคะ
อ๋อ ผมจะบอกว่าผมจะสั่งน้ำเปล่าเพิ่มอีกขวดหนึ่งนะครับ นี่ครับ
ค่ะ พี่หยด ลูกค้าคนนั้นอะเหมือนโรคจิตเลย เมื่อกี้อะเขาก้มดูใต้กระโปรงปุ้ยด้วยนะ
ใช่เหรอปุ้ย ลูกค้าเขาก็ดูแต่งตัวดี มีตังค์ไม่น่าทำแบบนั้นมั้ง
แต่ว่าเมื่อกี้
นี่ปุ้ย หยุดพูดจาไร้สาระ แล้วไปทำงานได้แล้ว และอย่าให้พี่เห็นนะ ว่าไปทำหน้าไม่ดีใส่ลูกค้า ลูกค้าคือพระเจ้านะ เขาเอาเงินมาให้พี่ พี่จ่ายค่าแรงปุ้ย เข้าใจไหม อย่าทำให้ลูกค้าไม่พอใจ ไปทำงานต่อได้แล้ว
ค่ะ เชิญลูกค้าเข้าด้านในก่อนได้เลยค่ะ
รับอะไรดีคะ รับอะไรดีคะ
เอาเฟรนช์ฟรายอบชีสหนึ่งครับ
แกแก ลูกค้าคนนั้นมาอีกแล้วอะที่เมื่อวานฉันบอกว่าเหมือนคนโรคจิตอะ
งั้นไม่เป็นไร ถ้าแกไม่สบายใจ เดี๋ยวฉันรับออเดอร์เอง
ขอบใจนะแก เดี๋ยวตัวนี้ฉันรับเอง
รับอะไรดีคะ
เดี๋ยวรออาหารสักครู่นะคะ
อาหารมาแล้วค่ะ
ปุ้ยมาเอาอาหารโต๊ะห้าไปเสิร์ฟให้พี่หน่อยสิ
เออคือ
เอาอึกอักอะไรรีบไปสิลูกค้าเขารอ
ค่ะ อาหารได้แล้วค่ะ
เออน้อง พี่เอาน้ำเปล่าเพิ่มอีกขวดหนึ่งก็ได้ครับ
ได้ค่ะ เฮ้ย ไอ้โรคจิต
เฮ้ยอะไรน้อง มากล่าวหาผมแบบนี้ได้ไงเจ้าของร้านอยู่ไหนผมอยากคุยกับเจ้าของร้าน
เกิดอะไรขึ้นกับลูกค้า
ก็พนักงานคุณอ่ะจู่ๆก็มาด่าผม คุณอบรมพนักงานของคุณยังไงเนี่ย
จริงหรือเปล่าปุ้ย
ไม่จริงนะคะพี่หยด มันอะมาลวนลามปุ้ยก่อน
ผมเนี่ยนะจะลวนลามคุณไหนล่ะหลักฐานไหนล่ะพยาน ถ้าผมทำจริงก็ต้องมีคนเห็นสิ อ๋อ ไม่ได้แล้วถ้ามีพนักงานแย่แบบนี้ผมก็ต้องรีวิวร้านคุณสักหน่อยแล้ว
เออ ใจเย็นก่อนนะคะคุณลูกค้าเดี๋ยวฉันจัดการให้ ปุ้ยขอโทษลูกค้าเขาซะ
แต่พี่หยดปุ้ยไม่ผิดนะ มันต่างหากที่ต้องขอโทษปุ้ยอะ
พี่บอกให้ขอโทษก็ต้องขอโทษหรือจะให้พี่ไล่ปุ้ยออก
พี่หยด พอใจพี่แล้วใช่ไหมคะ
จะไปไหนอะปุ้ยไปรับออเดอร์ลูกค้าสิ
ไม่เอาอ่ะพี่หนูไม่อยากไปรับ ให้แป้งไปรับแทนได้ไหมคะ
นี่ปุ้ยอย่าเรื่องมากได้ไหมพี่บอกให้ทำอะไรก็ทำสิ
แต่ลูกค้าคนนี้เขาลวนลามปุ้ยนะคะ
นี่พี่คิดว่าเคลียร์จบไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะอย่ามาพูดจาเหลวไหลงานการไม่ยอมทำสักที
พี่หยดไม่เชื่อปุ้ยเหรอคะ
จะให้พี่เชื่อได้ยังไงก็ปุ้ยไม่มีหลักฐานว่าลูกค้าเขามาลวนลามจริงๆ
ได้ งั้นพี่ก็จับตาดูให้ดีนะคะว่าไอ้โรคจิตนั่นอ่ะมันจะทำอะไรกับปุ้ยบ้าง เมนูค่ะ
วันนี้มารับออเดอร์เองเลยเหรอจ้าคนสวย
ลูกค้าจะรับอะไรดีคะ
แหมทำไมต้องรีบด้วยล่ะพี่ยังมองไม่เต็มตาเลยนะ
ถ้าลูกค้าไม่รับอะไรนั่นฉันขอตัวนะคะ เฮ้ย ไอ้โรคจิต
หยุดนะ นี่ทำแบบนี้ได้ยังไง
อะไรของคุณ ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
ฉันเห็นนะว่าคุณลวนลามพนักงานของฉัน
ทีนี้พี่หยดเชื่อแล้วยังคะว่าไอ้นี่มันโรคจิต คราวนี้แหละฉันจะจับแกเข้าคุกเพราะฉันมีพยานหลักฐาน
อย่านะอย่าแจ้งความนะ
คือฉันปล่อยแกไปแกก็ไปทำแบบนี้กับคนอื่นสิ
เอางี้น้องอยากได้เท่าไหร่ว่ามาเดี๋ยวพี่เซ็นเช็คให้เลย
ฮะ
คุณหมายความว่าไงนะ
แสนหนึ่งมันพอจะปิดหูปิดตาพวกคุณได้ไหม
นี่แก
สองแสน
หืมแกนี่มันชั่วทั้งข้างนอกทั้งข้างในจริงๆแกคิดว่าเงินของแกมันซื้อได้ทุกอย่างเหรอ
หยุดได้แล้วปุ้ย พูดแบบนี้ได้ยังไง เขาเป็นลูกค้าของเรานะ
พี่หยด
ต้องขอโทษเฮียด้วยนะคะ ที่พนักงานของฉันทำมารยาทไม่ดีใส่
แล้วทีนี้คุณเห็นหรือยังว่าเงินมันซื้ออะไรได้บ้าง
พี่หยดปุ้ยผิดหวังในตัวพี่มากเลยนะคะ เสียแรงที่ปุ้ยเคารพ ที่แท้พี่มันก็แค่คนหน้าเงิน
ปุ้ย เรื่องบางเรื่องอะปล่อยผ่านมันไปบ้างก็ได้นะ เอางี้อีกสิ้นเดือนพี่จะเพิ่มโบนัสให้
พี่พูดจาหมาหมาแบบนี้ได้ไงอะถ้าเกิดคนที่โดนเป็นคนในครอบครัวพี่พี่จะรู้สึกยังไงคะพี่จะยอมแบบนี้ไหม
งั้นพี่ให้ปุ้ยเลือกเลยนะ ว่าจะยอมได้โบนัสหรือโดนไล่ออก
พี่หยด
ปุ้ย เราขอโทษนะ ที่ช่วยอะไรแกไม่ได้เลย
ไม่เป็นไรหรอกแป้งเราเข้าใจ
แกโอเคไหม
ไม่โอเคอ่ะเราแม่งโคตรเสียใจเลยเว้ยที่พี่หยดเขาไม่ช่วยเราอ่ะ
เงินนี่เปลี่ยนคนดีให้เป็นคนเลวได้จริงๆ ไม่น่าเชื่อเลยนะ ว่าเราจะมีหัวหน้าแบบนี้
เราควรทำไงดีอ่ะแป้งที่เราจะยอมให้โรคจิตนั้นอ่ะมันลวนลามเราไปทุกวันเลยเหรอ
อย่าไปยอมนะปุ้ย ถ้าพี่หยดไม่ยอมช่วยอ่ะ เดี๋ยวเราช่วยเอง
เราจะช่วยเรายังไงอ่ะแป้ง
ก็ช่วยจับคนผิดให้มันดิ้นไม่หลุดไปเลย
อืม วันนี้ฉันจะเจอคนแบบไหนอีกนะ
สวัสดีค่ะเฮียทานอะไรดีคะวันนี้
พี่เอาเหมือนเดิมแต่ว่าให้น้องคนนั้นมาเสิร์ฟนะ
เออคือว่า
หมื่นหนึ่ง ให้น้องเขามาเสิร์ฟอาหารให้พี่ได้ไหม
เออ เดี๋ยวฉันจัดการให้ค่ะ ปุ้ยเดี๋ยวอาหารทำเสร็จแล้วอ่ะไปเสิร์ฟให้เฮียเขาหน่อยนะ
พี่ก็รู้อะว่ามันทำไม่ดีกับปุ้ย พี่จะให้ปุ้ยไปเสิร์ฟมันอีกเหรอ
นะไปเสิร์ฟให้นิดเดียวไม่มีอะไรหรอกพี่ว่าเฮียเขาคงไม่กล้าทำแบบนี้กับลูกค้าเราพนักงานอ่ะจะปฏิเสธเขาได้ไง
แต่
พี่ไม่ได้ขอร้องนะแต่พี่สั่งในฐานะเจ้าของเข้าใจตรงกันนะปุ้ย
อาหารได้แล้วค่ะ หืม ฉันทนไม่ไหวแล้วนะ
อะไรของแกวะกล้าดีไงมาทำกับฉันแบบนี้
แล้วแกล่ะกล้าดีไงมาทำกับฉันแบบนี้หืมฉันไม่ทนแล้วเว้ย
น้อย
ใจเย็นก่อนนะเฮีย ปุ้ยนี่มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
พี่มีหน้ามาถามอีกแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้น พี่ก็รู้ว่าไอ้เนี่ยมันลวนลามหนู
แหมถ้าเป็นห่วงเนื้อห่วงตัวสองแสนอ่ะพอไหม
ไอ้เลว
หยุดนะปุ้ย
พี่ไม่ต้องมาห้ามปุ้ยเลย วันนี้ปุ้ยจะเอาเลือดหัวน้องให้ได้
หยุดนะปุ้ยลูกค้าเขาให้เงินตั้งสองแสนไม่อยากได้เงินเหรอ
ไม่อยากได้เว้ย ถ้าพี่อยากได้อะก็ให้ไปลวนลามพี่ดิ แกก็เหมือนกัน ไม่รู้หรอกนะว่ารวยแค่ไหน แต่ถ้าทำตัวชั่วๆอย่างเงี้ย ฉันก็ไม่สนใจไอ้โรคจิต
น้อยนี่แกกล้าด่าฉันเหรออีนางตัวดี
เฮีย
นี่น้องพี่ให้ห้าแสนไล่นี่ออกว่าไงจะเอาไหมเงินห้าแสนอ่ะ
พี่ขอโทษนะปุ้ยแต่พี่ไล่ปุ้ยออก
<laughs> เป็นไงล่ะปากดีกับฉันดีนัก
ออกก็ออกวะ แต่ก่อนจะออกอ่ะ ขอด่าหน่อยเถอะ พี่หยด ฉันไม่คิดเลยนะว่าพี่จะหน้าเงิน กล้าไล่ลูกน้องที่ตั้งใจทำงานกับพี่มาตลอด เตรียมรับกรรมไว้เถอะ
นี่หมายความว่าไงปุ้ย
ส่วนแก ไอ้โรคจิต เตรียมตัวไปกินข้าวแดงในคุกได้เลย
อย่างแกเนี่ยนะจะทำอะไรฉันได้
ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นในไลฟ์สดอะค่ะ คนหนึ่งก็โรคจิต ชอบใช้เงินปิดปาก ส่วนอีกคนก็เห็นแก่เงินจนหน้ามืดตามัว
นี่แกแอบถ่ายฉันเหรอ
ไม่ได้แค่ถ่ายนะคะ แต่ไลฟ์สดเลยแหละ ไลฟ์สดตั้งแต่ที่แกลวนลามฉันแล้ว ไหนๆก็ดังแล้ว ทักทายกล้องหน่อยสิ
คงไม่ทันได้ทักทายแล้วอะปุ้ย อีกเดี๋ยวตำรวจก็คงมาแล้ว อุ๊ย มาพอดีเลย พูดปุ๊บมาปั๊บ
ขออนุญาตควบคุมตัวคุณไปโรงพักนะครับ ข้อหากระทำอนาจาร
เฮ้ยชนะ อะไรอ่ะ ปล่อยผมนะ เฮ้ย ปล่อยดิ
แป้งหยุดไลฟ์เดี๋ยวนี้นะ
เนี่ยเหรอเจ้าของร้านในไลฟ์สดอ่ะ หืมเจ้าของร้านอะไรหน้าเงินไร้มนุษยธรรมมากเลย ฉันจะไม่มากินอีกแล้วร้านเนี้ย ขอให้ร้านเจ๊งไวๆแล้วกัน ฉันขอถ่ายหน้าไปประจานหน่อยเถอะ
อย่านะคะ อย่าถ่ายค่ะ อย่าค่ะ
พวกคนเลวก็สมควรแล้วแหละ ที่จะได้รับผลกรรมแบบนี้